สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
อะ ขี้เกียจขึ้นแบบตะวิ่งฮะเอาตรงนี้แล้วไหม แม็กมึงเกยไปเลย โอ้บาเลย โอ้ อะ ขี้เกียจขึ้นแบบตะวิ่งฮะเอาตรงนี้แล้วไหม แม็กมึงเกยไปเลย โอ้บาเลย มาแล้วกู ขอบหมาได้ยัน
มีลบมีนี่ด้วยเอาละ เอาตัวเล็กมา
อย่าสะบัดนะโอ้โห เหี้ยทอดไงก็ติดไปเฮ้ย
เทียบเลยเนี่ย
มาตรงไหนก็ติด
ตัวเล็ก ญาติหนูดูมันเลย ไม่นานแล้วไอ้หวานนะ มันไม่นานแล้ว หวาน ตัวเล็กที่นู่น ตัวเล็กยังไม่มา หวานเลย
ทอดยังไงก็มีไอ้เหี้ยตรงไหนก็มี
ตัวน้อยแต่ตัวน้อย
แต่เล็กเดินแน่เลยเนี่ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จะไปไง ร้อย
เอาลูกค้าไปอยู่ใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้พวกนี้มันดบ
โอ้โห อะ ขี้เกียจขึ้นแบบตะวิ่งฮะเอาตรงนี้แล้วไหม แม็กมึงเกยไปเลย โอ้บาเลย มาแล้วกู ขอบหมาดิยัน
มีลบอยู่นี่ด้วย เอาละ เอาตัวเล็กมา
อย่าสะบัดนะโอ้โห
เหี้ยทอดไงก็ติดไปเฮ้ย
เทียบเลยเนี่ย
มาตรงไหนก็ติด
ตัวเล็ก ญาติหนูดู ไม่นานแล้วไอ้หวานน่ะ มันไม่นานแล้ว หวาน ตัวเล็กอยู่นู่นเดินมาตัวเล็กยังไม่มา หวานเลย
ทอดยังไงก็มีไอ้เหี้ยตรงไหนก็มี
ตัวน้อยแต่ตัวน้อย
แต่เล็กเดินแน่เลยเนี่ย
ไปมาอยู่แล้ว
จะไปไง ตาย
เอาพาไปอยู่ใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้พวกนี้มันดม